What's up man สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้นะครับผมเอกฮาร์ล็อกเกอร์ไอหยอกเล่นหยอกพี่เอกเล่นนะครับอย่าดราม่ากันนะ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่าช่วงนี้ ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ก็ จะเตรียมการ อ่าล่วงหน้า อันนี้ผมขอแบบทำคลิปไว้ล่วงหน้านะครับ คือก็ประมาณว่าช่วงนี้เนี่ยผมแบบกำลังยุ่งกับการทำงานอยู่ ซึ่ง ผมอะต้องต้องไปทำงานอีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมก็เคยทำคลิปอ่า คลิปคลิปหนึ่งไปแล้วแหละนะครับ ผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งไปน่าน่าจะโดนลบไป ไม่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 เชิงว่าโดนลบ ผมก็แค่แบบปิดบังของอ๋อยนี่ไว้นะครับ แต่สิ่งที่บอกผมจะบอกคุณผู้ชมก็คือ อ่า ในระยะนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิป แต่ว่าจะพยายามมาลงนะครับ ผมจะพยายามลง นะ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่า มันก็ต้องใช้เวลานานเนาะ เวลาผมลงคลิปหรืออะไรอย่างนี้มัน มันไม่ใช่ว่าแบบรวดเดียวมันจะทำเสร็จอะไรประมาณนั้น ต้องรอดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะทำอะไรต่อไป เออ นั่นแหละ ก็หวังว่าทุกคนจะรอดู รอติดตามชมกันต่อไปเนาะ เป็นไง หน้ากากนี้เท่ไหม คล้ายแบบกับพี่เอก แต่ว่าผมไม่ใช่พี่เอกนะ เอาแค่แบบผมมี อ่า ทศนิยมในการชอบใส่หน้ากาก เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว ผมใส่ทุกวันนะครับ มันเป็นตัวตนที่แบบ ผมสามารถออกไปหาคนอื่นได้อะไรอย่างนี้ครับ โอเค ผมมีเรื่องที่ ผมมีเรื่องที่จะมาแจ้งแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ ไว้เจอกันใน stream ถ้าเกิดผม stream เนาะ คือช่วงนี้ก็พยายามอยู่นะครับ โอ้เสื้อ คล้ายๆกับเสื้อหน้ากากมาเลย นะ โอเค ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน stream หน้าหยอก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ประมาณตีสามมั้งเนี่ย เออ เอาเป็นว่าผมจะลงตอนที่ผมตื่นหรือหรือเปล่า หรือทุกคน จะชอบเวลาไหนนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาสี่โมงก็ได้ โอเค